ไปไหนอะนะ
ไปขายไง
ทำแต่เช้าเลย
ตรงไหน
พักก็ไม่พัก
อ๋อล้างน้ำก่อน
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนี่เนี่ย
เก่งปะล่ะ
ฝนก็ตก
เก่งอ่ะ
อ้าวทำอะไรต่ออีกคะนี่
ไม่เอา
ทำอะไรต่ออ่ะฝนตกแล้วเนี่ย
ไม่ตอบ
ถามไม่ตอบอีก
เป้า
ทำไมโยมพ่อไม่พักผ่อนนะ
พักไม่ได้
ฮะ พักมาพอแล้ว แล้วเดี๋ยวป่วยเข้าโรงพยาบาลนี่ใครจะเฝ้าอะพระไม่ได้อยู่เฝ้าอะ
ไม่ให้ใครเฝ้าแล้วครั้งนี้เอาถ้าลองดูไอ้ของคนจริงไม่จริงไม่ต้องให้ใครเฝ้าเลย เอาละ
ฝนตกแล้วพักก่อนเถอะ เนี่ยโยมพ่อพระเป็นอย่างเงี้ย ทำตลอดเวลา ให้พักก็ไม่พักโยม แล้วป่วยขึ้นมาแล้วโอ้ย ดื้อมากเลย เป็นอย่างเงี้ยโยมเขียว เนี่ยดูขนาดฝนตกนี่นะเมื่อเช้านี้ให้อาตมาช่วยดึงต้นมะละกอลง นี่แล้วก็เอามะละกอว่าจะไปขาย มาดูฝนตก ดูฝนตก โอ้งานคือยาวิเศษทางใจ โยมเจี๊ยบบอกงานคือยาวิเศษทางใจไม่วิเศษเท่าไหร่หรอกมั้งโยมสุขภาพไม่ค่อยดีโหมงานหนักแล้วเดี๋ยวก็อันตรายอะเนาะ เจริญพรโยมใครมีวิธีบอก ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าจะแก้ยังไงดีเนี่ยอาการเนี้ย สาธุจ้า